โรงเรียนบ้านเขาวง
เป็นโรงเรียนมั่นคง
อืม ยอดไปเลย คนต่อไป
โรงเรียนบ้านเขาวง เป็นโรงเรียนมั่นคง ในสนามมีเสาธง มีพระพุทธรูปหนึ่งองค์
นักเรียนมีวินัยและซื่อตรง
ตอนกลางวันนักเรียนชายชวนนักเรียนหญิงเข้าป่าพง
เข้าไปทำหอกอะไรวะน้า อ๋อ เขาพากันไปเก็บดอกพง
เอามาทำไม้กวาด กวาดละอองฝุ่นผง และกวาดบริเวณเสาธง
ท่านผอ.เป็นคนโกง
จะบ้าไง เขามีแต่คนเก่ง
เก่งมันไม่คล้องจองกระทงอะสิ อ๋อ ได้แล้ว ท่านผอ.เป็นคนดี มีวาสนาสูงส่ง
ตกตอนเย็นท่านก็เข้าป่าพง
เข้าไปทำไรอีกแล้ว
ท่านเข้าไปดูดอกพง ว่ายังเหลือพอทำไม้กวาดหรือเปล่า
อ๋อ
และนี่คือเรื่องราวของโรงเรียนบ้านเขาวง ต่อไปจะเป็นบทกวี ชื่นชมท่านผอ.สมชายเสมากูล เชิญรับฟังค่ะ ท่านผอ.สมชาย ชื่อเล่นชื่อท่านผอ.เป็ด
ท่านเป็นคนทำงานอะไร ก็ประสบผลสำเร็จ
ถึงแม้บางครั้งงานล้มเหลว ท่านก็ไม่เข็ด
ในวงการครูเขาเปรียบท่านเป็นเพชร
ท่านเป็นคนชอบ